แม่หลังคลอดจะเริ่มกินยาคุมกำเนิดได้ตอนไหน กินตอนนี้เลยได้ไหม หรือต้องรอประจำเดือนมาก่อน แม่หลังคลอดต้องรู้เลยนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปนี้กันดูคลิปนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะ ที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ มีเพจด้วยนะ เพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะ กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่โบนะคะ สุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการหนึ่งคำถามนะคะ ที่คุณแม่หลังคลอดเนี่ยมักจะทักมาถามแม่โบอยู่บ่อยๆเลยนั่นก็คือแม่โบคะคุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะเริ่มกินยาคุมกำเนิดได้ตอนไหนคะแม่ ประจำเดือนหลังคลอดก็ยังไม่มา กินตอนนี้เลยได้ไหมแม่ ขออธิบายในเรื่องของการกลับมาของประจำเดือนหลังคลอดให้กับคุณแม่หลังคลอดฟังนิดหนึ่งเนาะก็จะแบ่งออกเป็นคุณแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่กับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วคุณแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ประจำเดือนเนี่ยจะมาเร็วนะคะ ซึ่งมักจะพบว่ามีการตกไข่เนี่ยประมาณเร็วสุดก็คือ 33 วันหลังจากที่คุณแม่คลอดลูกไปแล้วเนาะแล้วก็ประจำเดือนเนี่ยก็จะกลับมานะคะประมาณ 6-8 สัปดาห์หลังคลอด แต่สำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ เนื่องจากว่าขณะที่เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนาะจะมีฮอร์โมนของนมแม่นะคะเขาไปกดฮอร์โมนเพศไว้นะคะ ก็เลยไม่มีการตกไข่นะคะ ก็เลยทำให้ประจำเดือนของคุณแม่เนี่ยค่ะ มาช้าได้นะและทีนี้นะคะ หลักของการกินยาคุมกำเนิดนั่นก็คือ ถ้าคุณแม่ชัวร์ว่าตัวเองเนี่ยไม่ท้องแน่ๆนะคะ ก็สามารถที่จะกินยาคุมกำเนิดได้เลย ซึ่งสัญญานะคะที่จะบ่งบอกว่าคุณแม่เนี่ยค่ะ ไม่ท้องแน่ๆนั่นก็คือการมีประจำเดือนเนาะปัญหาของคุณแม่หลังคลอดนั่นก็คือก็หลังคลอดไปแล้วอะประจำเดือนมันยังไม่มาสักทีอะจะเริ่มกินยาคุมได้ตอนไหนอะคะแม่โบเดี๋ยวแม่โบอธิบายให้ฟังทีนี้นะคะ ยาคุมกำเนิดก็จะมีอยู่ 2 แบบนะคะคุณแม่จะต้องทำความเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ากินผิดนมลดนมหดนมหายได้นะคะเราก็จะมาโทษว่าเฮ้ยเป็นเพราะแบบตัวฉันเองเปล่าเลยเป็นเพราะยาคุมที่คุณแม่กิน ยาคุมนะคะจะมีอยู่ 2 แบบนั่นก็คือ 1. ยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะคือมีโปรเจสตินเพียงตัวเดียวเหมาะสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพราะไม่ลดนมแม่แล้วก็ไม่ลดคุณภาพน้ำนมแม่ด้วยกับ 2 ก็คือยาคุมชนิดฮอร์โมนรวม ก็คือจะมีโปรเจสตินนะคะแล้วก็มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะหรือว่าที่เราเรียกว่าเอทินิลเอสตราไดออลนะคะซึ่งตัวเอสโตรเจนเนี่ยเขาจะไปลดปริมาณนมแม่ เพราะฉะนั้นจึงไม่เหมาะกับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะ โอเคป่ะ ไปนะคะ แล้วจะเริ่มกินยาคุมกำเนิดตอนไหนเนาะ อย่างที่ตั้งคำถามไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวก่อนนะคะ ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ ก็คืออย่างที่บอกไปมีโปรเจสตินเพียงตัวเดียวนะคะ ไม่ลดคุณภาพน้ำนมแม่นะคะ แล้วก็ไม่ลดปริมาณน้ำนมแม่นะคะ มีอยู่ 3 ยี่ห้อนะคะ นั่นก็คือ 1. ซีราเซทนะคะ 2. เอ็กลูตอนนะคะ แล้วก็ 3 เดลี่ตอน 3 ยี่ห้อนี้นะคะ ไม่ลดนมแม่ โดยทั่วไปแล้วนะคะ คุณแม่หลังคลอดส่วนใหญ่เลยก็จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็สามารถที่จะคุมกำเนิดได้นะคะ แต่จะต้องอยู่ในเงื่อนไขนั้นก็คือ คุณแม่เนาะจะต้องมีการเอาลูกเข้าเต้านะคะ หรือว่าใช้เครื่องปั๊มนมนะคะ ทีทุก 3 ชั่วโมง 2ก็คือคุณแม่นะคะจะต้องระบายน้ำนมออกนะคะในปริมาณที่เยอะมากพอนะ3ก็คือจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่ระบายน้ำนมออกอะค่ะให้ได้นานพอก็อย่างน้อยๆก็คือประมาณสัก30นาทีจะต้องทำแบบนี้ค่ะตลอดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะเพื่อทำให้ฮอร์โมนนมแม่นะคะสูงอยู่ตลอดเวลานะคะไปกดฮอร์โมนเพศไว้ทำให้ไข่ไม่ตกแต่ว่าโดยทั่วไปอ่ะคือคุณแม่ก็ไม่สามารถที่จะแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะได้ขนาดนี้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีโอกาสที่ทำให้ไข่ตกนะคะแล้วก็ถ้าคุณแม่ค่ะไม่ได้ป้องกันโดยการใช้วิธีการคุมกำเนิดอย่างอื่นหรือไม่ได้กินยาคุมอ่ะคุณแม่ก็เลยมีโอกาสที่จะท้องได้แล้วคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยประจำเดือนก็ยังไม่มาแล้วจะเริ่มกินยาคุมกำเนิดตอนไหนล่ะคะแม่โบก็คือแบ่งออกเป็น2กรณีนะคะก็คือกรณีที่คุณแม่นะคะหลังจากที่คลอดลูกมาแล้วนะคะยังไม่มีประจำเดือนเลยแล้วก็ชัวร์ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ท้องแน่ๆคือไม่ได้แบบจู๋จีอะไรกับคุณสามีเลยชัวร์ยังไงฉันก็ไม่ท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะในกรณีนี้นะคะคุณแม่ก็คือสามารถที่จะกินยาคุมกำเนิดได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอรอบเดือนนะก็อีกกรณีนะคะนะก็คือคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะแต่ประจำเดือนมาเร็วหลังคลอดก็มีเหมือนกันนะคะอย่างตัวแม่โบเองอะค่ะคือแบบเราเนี่ยสม่ำเสมอในการเอาลูกเข้าเต้าแล้วก็ใช้เครื่องปั๊มนมนะแต่แบบประจำเดือนมาเร็วมากอะประมาณสักเดือนครึ่งอะประจำเดือนมาแล้วอะไรเงี้ยถ้าในกรณีที่คุณแม่มีประจำเดือนหลังคลอดแล้วนะคะก็คือแนะนำให้กินยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนี้นะคะภายในวันที่1ถึงวันที่5ของรอบประจำเดือนนั้นๆเนาะต้องกินในช่วงที่ตัวเองมีประจำเดือนนะคะเพื่อที่เป็นการที่ confirm ว่าโอเคฉันไม่ท้องแน่ๆนะคะคือกินเข้าไปเลยนะคะถ้าคุณแม่กินในช่วงนี้ค่ะโดยทั่วไปอะยาคุมกำเนิดก็มักจะออกฤทธิ์คุมกำเนิดได้เลยอ่ะโอเคไหมสรุปอีกครั้งหนึ่งคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะก็ควรที่จะกินยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวเนาะก็จะมีอยู่3ยี่ห้อนะก็คือซีราเซทเอ็กลูตอนแล้วก็เดลี่ตอนนะคะในคนที่ยังไม่มีประจำเดือนสามารถที่จะเริ่มกินได้เลยถ้าตัวเองชัวร์ว่าไม่ท้องแน่ๆแต่สำหรับคุณแม่คนไหนที่มีรอบเดือนแล้วนะคะก็คือให้กินนะคะยาคุมเนี่ยภายในวันที่1ถึงวันที่5ของรอบประจำเดือนนั้นๆนะโอเคไหมไปจะไปพูดถึงยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมแล้วนะคะ ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนะคะจะไม่เหมาะกับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะเพราะว่ายาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนี้นะคะมีทั้งโปรเจสตินนะคะแล้วก็เอสโตรเจนนะคะหรือว่าเอสโตนิลเอสตราไดออลนะคะซึ่งเอสโตรเจนเนี่ยเขาจะไปลดปริมาณนมแม่นะคะถ้าคุณแม่กินแล้วนะคะนมแม่อาจจะลดหดหายได้นะคะเพราะฉะนั้นคือจะเหมาะกับคุณแม่ที่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะเนาะยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนี้นะคะควรที่จะเริ่มกินหลังจากที่คุณแม่คลอดลูกไปแล้วโดยประมาณคือ 45 วันขึ้นไปแล้วถึงจะสามารถกินยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนี้ได้นะเพราะอะไรล่ะเพราะยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนี้นะคะมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรเจนนะคะซึ่งเจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยนะคะอาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ซึ่งในคุณแม่ที่ใกล้คลอดนี้นะคะร่างกายของคุณแม่เองจะมีการสร้างสารตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยในเรื่องของการแข็งตัวของเลือดเนาะในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อป้องกันการเสียเลือดในคุณแม่หลังคลอดค่ะก็หลังจากที่คุณแม่คลอดลูกไปแล้วนะคะร่างกายของคุณแม่เนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวกลับมาสู่ปกตินะคะใช้ระยะเวลาโดยประมาณก็คือ 45 วันหลังคลอดนะคะ ดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตันนะคะ จึงควรที่จะกินยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมเนี้ยเมื่อคุณแม่คลอดลูกไปแล้วนะคะ 45 วันหลังคลอดถึงจะค่อยเริ่มกินยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรกินในคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนาะเพราะว่าจะทำให้นมแม่ลดน้อยลงได้ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ การกินยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนี้นะคะ ถ้ากรณีที่คุณแม่เนี่ยยังไม่มีประจำเดือนและตัวเองนะคะชัวร์มั่นใจว่าฉันเนี่ยไม่ท้องแน่ๆ เพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรกับแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะกินยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าจะต้องรอไปอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 7 วันนะคะเพื่อให้ยาคุมกำเนิดนี้เนาะออกฤทธิ์สูงสุดสามารถที่จะคุมกำเนิดได้นะคะ จึงจะสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ กับอีกกรณีก็คือคุณแม่นะคะ มีรอบเดือนแล้ว ในกรณีที่คุณแม่มีรอบเดือนแล้วก็ควรที่จะกินยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนี้นะคะ ภายในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ของรอบประจำเดือนนั้นๆนะคุณแม่นะคะกินยาคุมกำเนิดนะคะ ในช่วงที่มีรอบเดือนในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะออกฤทธิ์คุมกำเนิดได้เลยค่ะโอเคหวังว่าคุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็คงจะเข้าใจกันไปแล้วนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยควรที่จะเริ่มกินยาคุมกำเนิดเมื่อไหร่นะคะ ควรที่จะรอประจำเดือนมาไหมนะคะ แล้วก็ควรที่จะเลือกกินยาคุมกำเนิดแบบไหนโอเค ตอบให้หมดแล้วนะคะที่คลิปนี้หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ มีเพจด้วยเพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์นะคะ แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะ เข้าไปพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ได้ใต้คลิปนี้แม่โบจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบให้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ